โอ้ย ตัวใหญ่มากเลยค่ะ อยู่สระหน้าโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ เป็นไงลูก ไหนมาคุยกันดูสิ ว้าย เชื่องนำเนาะค่ะ บ่ย้านคนเลยนี่จ้ะ เพิ่นอยู่สระบัวหน้าโรงเรียนราชประชาเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยายผ่านมา ยายมาเห็น อู้ คุณปู่ ว่าไงคะคุณปู่ โอ้ คือคุณปู่คักเนี่ย ยายสิค่อยๆ โอ๊ย คุณปู่ คุณปู่อย่างงับกันนะ คุณปู่ สบายดีนะคุณปู่ เนี่ยจ้ะ ตัวใหญ่กว่าหมู่ นอกนั้นก็มีแต่ตัวน้อยๆ เก็บภาพคุณปู่เนาะค่ะ หนึ่งหันยายเอามือ เอาอันนี้แหวกลงไป เพิ่นทำตาสิขึ้นมา คือคุณปู่พุ้นน่ะ ว่าไงคะคุณปู่ อายุเท่าไหร่แล้วคะคุณปู่ ไปละค่ะคุณ <laughs> โอ้ ตัวใหญ่เนาะค่ะเนาะ นู่นน่ะจ้ะ เนี่ยเพิ่นอยู่สระบัวหน้าโรงเรียนนี่ล่ะจ้ะ ขออนุญาตเก็บภาพได้เด้อค่ะ ว้าย สุดหล่อเลยคุณปู่เรา เนี่ยค่ะ น่าจะมีตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ นะคะ ว่ายอย่างมีความสุขเลยในน้ำเย็นๆ นั่นค่ะ เพิ่นอยู่สระบัวเนี่ยค่ะ บัวก็มีแต่สีงามๆ นี่จ้ะ สระบัวอ่างใหญ่เนาะค่ะเนาะ อยู่หน้าโรงเรียนเนี่ยค่ะ ยายเห็นคุณปู่รูปหล่อ ยายก็เลยมาเก็บภาพคุณปู่ที่สระบัวเนาะค่ะ นี่ดิ เพิ่นมานี่อีกแล้วจ้ะ ไปชมคุณปู่กัน คุณปู่ใจดีเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ คุณปู่ คุณปู่ มาส่องคุณปู่กันอีกเนาะค่ะเนาะ คุณปู่อยู่ใต้น้ำ สวัสดีค่ะคุณปู่ แน่ลูกเพิ่นโผล่มาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เก็บภาพคุณปู่ในอ่างบัวมาฝากเนาะค่ะ เพิ่นสิงับมือยายบ่ ขอชมใกล้ๆหน่อยนะคะ คุณปู่จ๋า คุณปู่รูปหล่อ ขอชมความหล่อใกล้ๆหน่อยนะ <laughs> จ้ะ ยายก็เก็บคลิปคุณปู่มาฝากเนาะค่ะเนาะ เพิ่นคือปู่อีหลีเด้อล่ะ เพิ่นก็สิอายุหลายแล้วเนาะค่ะ อันลูกๆเพิ่นก็เต็มเนาะจ้ะ โตเล็กโตน้อยเนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่นน่ะใหญ่กว่าหมู่ ลูกเพิ่นส่วนมากสิเป็นสีดำเนาะค่ะ นี่ค่ะ ยายก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ค่ะ นั่นจ้ะ ลูกเพิ่นสีดำสีแดง แอบถ่ายคุณปู่มาให้ดูกัน ขอบคุณทุกท่านที่มาชมคลิปให้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีมีความสุขค่ะ